สวัสดีค่ะ FC วันนี้มาตามน้องก้าพี่น้อง น้องก้าเด็กมีเซนส์บอกเลขตัวใดมักออกเลขตัวนั้นพี่น้อง เราก็ไปตับไปชมเลยค่ะว่าน้องก้าไปให้เลขตัวใดไปเลยค่ะ วันนี้มาตามน้องก้าพี่น้อง ตามน้องก้าโค้งสุดท้ายพี่น้องเมื่อวานไปหาน้องก้าบ่พ่อพี่น้อง ไปแล้วแม่เพิ่นบอกว่าน้องก้าไปใส่ก็ลูก
ไปชวน
ไปสวนไปเฮ็ดสวนเนาะเพิ่นว่ามีคนจ้างไป ไปหยังก็ลูกไปเฮ็ดสวนนามักจับเนาะ ก็เลยบ่อยู่มื้อนี้น้องก้าบ่ได้ไปพี่น้อง แม่น้องดาก็ที่ถือโอกาสได้มาสัมภาษณ์น้องก้าพี่น้อง วันนี้วันที่15พี่น้อง15สิงหาคม68พี่น้อง ก็เอาไปเล่าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเลขของน้องก้าบางทีเพิ่นน่ะน้องเลขน้องก้าบางทีก็ไปเล่าวก่อนพี่น้องเลขก็เลข น้องก้า วันที่16สิงหาคม68เนาะน้องก้าจะให้ตัวใด FC ลูก เพิ่นขี้อายพี่น้องเพิ่นกระซิบกระจากกันยังอายพี่น้องเพิ่นอาย FC ว่าแล้วลูกๆจะออกตัวใด
เอานะ
วันที่16สิงหาคมเนี่ยนะเลขนี่
อะไร
เลขงู เลขงูก็บอกค่อยๆพี่น้องว่าดังๆดูเลขงูก็ดังๆดู โอ้ FC วันนี้แลบางทีแม่ๆ FC บางคนเพิ่นบ่ได้ยินได้บักหลาเว้านะลูก เลขงูเลขงูจะเป็น72พี่น้อง7232นะพี่น้องเด้อ723 7232นี่บักหลามักตัวไหน72กับ32อ๋อบักหลา เพิ่นให้เน้น อ่ะพี่น้อง สรุปน้องก้าพี่น้องน้องก้าให้เลขมาแล้วพี่น้องน้องก้าเพิ่นบอกว่าวันที่16สิงหาคมน้องก้าเพิ่นเป็นเด็กน้อยที่มีเส้นนะพี่น้องเด้อน้องก้าเป็นเด็กน้อยมีเส้นเวลาเพิ่นบอกหยังเลขจะมักออกตามเพิ่นว่าวันนี้น้องก้าเพิ่นเลยบอกว่าเป็นเลขงูพี่น้องเลขงูคือเป็น7232เด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องดา สรุปเลขน้องก้านะคะ น้องก้าให้มา7232พี่น้องอยู่ใน7232น้องก้าเพิ่นให้เน้น32เด้อพี่น้องเด้อแม่น้องดาแนะนำให้ไปเที่ยวลาวก่อนเย็นนี่พี่น้องตอนนี้แม่น้องดาถ่ายทำวันที่15พี่น้อง วันที่15พี่น้องน้องก้าเป็นเด็กมีเส้นเวลาเพิ่นบอกเลขหยังมักออกคือเลขที่เพิ่นว่าพี่น้องบอกบนก็ออกล่างแบบนี้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันที่15สิงหาคมแม่น้องดาแนะนำให้ไปเที่ยว ลาวก่อนพี่น้องมื้ออื่นเราจะไปเที่ยวไทยเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งน้องกาบก็เป็นเด็กน้อยที่เป็นคนเด็กน้อยบ่ค่อยเว้าเพียงเมื่อกี้อายขนาดเวลาเฮาเว้าหยังกันเพิ่นก็ยังกระซิบกระซากพี่น้องเพิ่นอายกล้องพี่น้อง ก็ขอบคุณน้องกายหลายที่ให้แนวทางขอ FC มีโชคมีลาภนะคะ
กากะ แล้วคืนกกอันนี้มันจะงดกลแล้ว นี่น่าจะขาย ที่เกลืออาหาร
พี่น้องบรรยากาศ
แม่จ๋า
จ้ามืดครึ้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมืดมาอีกแล้วพี่น้อง
ที่เกลือ แม่ที่เกลืออาหารปลามันจะล้มอยู่แล้วอะ
มืดมาอีกแล้วพี่น้อง
มึงลงไปหาเพื่อนมึงเหรอ
คนละมืดมาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้มืดจริงเลยนะ เอาฝนเดี๋ยวฝนตกแล้ว
พี่น้องน้ำถูน้องจากสูงๆพี่น้องกลายเป็นต่ำพี่น้องน้ำท่วมไปถึงพี่น้อง โอ้
อีนี่ก็ไปหนังลูลีเลย โอ้ย
น้องบรรยากาศบนดูพี่น้องเอ้ยฝนสิตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่จ๋ารับฉัน
ขึ้นมาอีกแล้ว
แม่จ๋า
จ๋า
ที่เกลืออาหารปลามันแกว่งไปแกว่งมาน่ะ
เกลืองไปเกลืองมาเพราะ
มันเอียงมันเอียงอ่ะ
น้ำมันเยอะไงลูกน้ำเยอะมันเลยทำเป็นอย่างนั้น
ฝนตกหนักหรอมั้งก็ไม่ฝนตกหนักทุกวันเลย
ฝนตกทุกวันเลยอันนี้ก็มีแดดหน่อยหนึ่งพี่น้องแต่ว่า แดดครึ่งหนึ่ง ครึ้มครึ่งหนึ่งพี่น้อง
โยอันนี้มันเริ่มใหญ่กว่าเพื่อนโชคอันนี้มันเริ่มใหญ่กว่าเพื่อนเนี่ย เพื่อนหอ
ป้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องน้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำใกล้จะถึงบ้านแม่น้องดาแล้วพี่น้องเนี่ย น้ำขึ้นพี่น้องฝนตกติดต่อกัน3 มื้อแล้วพี่น้องพุ่นนะ พูงลงหลองอยู่ <laughs> นะพี่น้องเอ้ยทางไอ้พุ่นนะ
แม่
น้ำท่วมเบิดเลยทางพุ่นพี่น้องผูกก้อนไม้แม่น้องดาพุ่นน้องพี่น้อง
แม่
จ๋า แม่น้องดา
ไม่จะ ก่อนมาจากบมีนะ
โอ้ ไม่ได้ก้อนไม้ว่าจะไปเบิ่งก้อนไม้เฮาแม่น้ำท่วมก้อนไม้เบิดละ พุ่นนะท่วมแล้วก้อนไม้เฮานะ
รวมแล้วไปเอาไปได้ดอกพ่อหนัง
ว่าจะพากันไปหาหน่อไม้พี่น้อง มาแล้วน้ำท่วมเด้ได้ก้อนหน่อไม้
แม่จ๋า แม่จ๋า
<laughs> จ๋า
ฮะ
พระ
พา
ใหญ่ๆพี่น้องพระใหญ่
เล็กพาใหญ่ พาใหญ่
พระใหญ่พี่น้องเบิ่งน้ำเลยพี่น้องน้ำเต็มฝั่งเลยพี่น้องพุ่นเนาะ ว่าจะพากันไปเอาหน่อไม้อยู่พุ่นอยู่ฟากน้ำพี่น้องอยู่ฟากน้ำทางพุ่น
น้ำท่วม
ว่าจะพากันไปเอาน้ำฝั่งนั่นพี่น้องพาไปเอาน้ำไปเอาหน่อไม้ฝั่งนั่นพี่น้องบ่มีพุ่นเนาะ ลิบเลยพี่น้องไอ้พุ่นนะ ก้อนหน่อไม้ น้ำพี่น้องฝนตก3 มื้อพี่น้องน้ำเลยเต็มฝั่งพี่น้องพุ่น สุดยอดพี่น้องเอ้ยมีแต่น้ำ
แม่
จ้า น้ำเต็มฝั่งพี่น้องมันจิล้นจะมันจิล้นฝั่งนะพี่น้องเนี่ย ถ้าตกยังบ่หยุดอีกมือสองมือติดๆกันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนั้นต้นโพใหญ่พี่น้อง
พี่กายนี่ก็ท่วมเด้อ
ต้นโพใหญ่บ้านแม่น้องดาพี่น้องมันจะหอดแต่ประมาณนั้นคำว่าท่วมหนักที่สุดก็คือหอดต้นโพใหญ่พี่น้องเลยนะ แต่บ่เคยท่วมในบ้านจะเถื่อดอกพี่น้องเกิดมาแม่น้องดาก็บ่เคยเห็นน้ำท่วมมัน ในบ้านดอกพี่น้องแต่ว่าเห็นแต่หอดกกโพพี่น้องพุ่นนะ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ปล่อยเป็ดปล่อยหยังลงมา
มีปีหนึ่งน้ำจะท่วมคันทาย
โอ้พี่น้องบรรยากาศ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆพี่น้อง ผู้ เบิ่งเอาน้ำพี่น้องพุ่น เต็มคักเต็มแหน่เต็มฝัง
เปิดปากกระเป็น
พากันเฮือพี่น้องก็จะเอาเฮือมาลงมาแต่ก่อนแม่ของดาไปนาพี่น้องแต่ก่อนเนี่ย
เปิดปากกระเป็น ที่บัตรที่นี่ปานานี่
แต่ก่อนช่วงแม่ของดาตอนยังหน่อยพี่น้อง ก็ไม่น้อยพี่น้องกำลังเป็นสาวแบบ17 18นะพี่น้องนี่ แม่ของดาสิได้นั่งเรือพี่น้องนั่งเรือจากฝั่งนี่ไปฝั่งนั่นได้พี่น้องเพราะว่าบ้านแม่ของดามันอยู่ฝากน้ำเลยพี่น้อง แต่ก่อนมันยังบ่มีทางไปทางอัน ก็จะยังบ่มีทางพากันทางไปแบบฝายพี่น้องต้องผ่านน้ำแบบนี้พี่น้องนี่ต้องขี่เรือแบบนี้พี่น้อง แม่น้องด้าเนี่ยแทบจะบ่ได้มาเลยเวลาดำนาพี่น้องนี่นี่ นี่บรรยากาศพี่น้องผู้น้ำ โอ้สุดทุ
น้ำลายแพก็ออกมาตำรวจวัดตัวขอ น่าจับอยู่บ่ได้ตัวหนู
บ่
มาตามน้ำ
เบิ่งเด้อพี่น้องป้าหมากยังพี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่หมากอีหยังเนี่ย หมากฟาง ขนาดพี่น้องเบ้อดอกคัก สุดยอดเลยพุ่นนะ
ตอนนี้ชุดเขาก็บอกว่าเอาได้ของลาย
เอาคือเก้าเด็กหน่อยพุ่นนะพี่น้องพุ่นนะน้ำสุดลูกหูลูกตาพี่น้องพู
มีสิ่งละหัว
น้ำสุดลูกหูลูกตาพี่น้องพูนน้ำท่วมหมดเลยโน่นนี่เนาะ ในโน่นนี่โน่นนี่โบราแม่นางดามาปลูกพริกปลูกหญ้ากระปลูกนี่แถวนี่พี่น้องนี่ แต่เดี๋ยวนี้ปลูกก็ได้เพราะน้ำท่วมเบิดเลยพี่น้องนี่ ทางไปเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยนี่แม่นางดาจะพาไปเอาหน่อไม้มาแกง พี่น้องเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องผู้น้ำ สุดยอดพี่น้องผู้น้ำสุดลูกหูลูกตาเลยเด้อพี่น้อง
ต่อ
ท้องก็ใหญ่บ่ทันคนแล้ว
เนี่ยตรงนี้แหละที่พี่นิวปีนอะ
นี่ เหรอ
แต่ต่อ
แตนตอดพี่นิวตรงนี้เหรอ
ใช่ ใช่เล่น
ผู้พี่น้องผู้ นี่คือก็จะก็มาผูกไว้แบบนี้พี่น้องคุณนะ โอ้
แม่เรือ
สุดลูกหูลูกตามีแต่น้ำเลยพี่น้องเอ้ยคุณนะ น้ำมันขึ้นแล้วมันมากเนาะ เวลาน้ำขึ้นพี่น้องนี่แม่แมงดาเวลานั่งเฮือกมานั่งนี่พี่น้องนี่นั่งตรงนี้ไปข้ามไปฝั่งพูนพี่น้อง